เคยไหมครับไปวิ่งมามีอาการปวดเข่าทางด้านหน้าเกิดการฉีกขาดและทำให้มีอาการบาดเจ็บอาจจะเกิดปัญหาเข่าบวมเข่าอักเสบก็จะเป็นการยืดที่บริเวณหน้าขานะครับทำ10 ครั้งเป็น1เซตควรจะทำท่านี้เยอะๆเป็นร้อยๆครั้งเลยนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับเคยไหมครับไปวิ่งมามีอาการปวดเข่าทางด้านหน้าหรือคนที่มีปัญหาเข่าเสื่อมและมีอาการปวดทางด้านหน้าหัวเข่าเวลาเดินเวลายืนมักมีปัญหาปวดมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าไปวิ่งมากๆก็จะทำให้เข่าบวมและเจ็บวันนี้เรามาสอนวิธีการบริหารเพื่อลดอาการปวดที่บริเวณหัวเข่าทางด้านหน้ากันครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆออกมาสม่ำเสมอนะครับพร้อมแล้วเข้าไปชมกันเลยครับ ในคนไข้ที่ไปออกกำลังกายหรือวิ่งมากๆนะครับจะมีอาการปวดที่บริเวณหน้าหัวเข่านะครับอาจจะมาจากปัญหาของเอ็นกล้ามเนื้อที่ควอดไดเซปหรือกล้ามเนื้อหน้าขาหรือเวลาเอ็นของกล้ามเนื้อเนี่ยที่มันมาจับที่บริเวณตรงทิเบียหรือกระดูกหน้าแข้งเนี่ยมันเกิดการอักเสบหรือความไม่แข็งแรงของเอ็นเกิดขึ้นพอเราไปวิ่งมากๆมันเกิดการฉีกขาดและทำให้มีอาการบาดเจ็บอาจจะเกิดปัญหาเข่าบวมเข่าอักเสบเกิดขึ้นได้นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการฟื้นฟูกล้ามเนื้อตัวนี้เพื่อลดอาการเจ็บแล้วก็สามารถจะเพิ่มประสิทธิภาพในการกลับไปวิ่งกลับไปออกกำลังกายได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับซึ่งท่าที่1นะครับมาดูกันเลยครับก็คือตรงบริเวณตรงนี้นะฮะวิธีการนะเอา ม้วนผ้าเนาะรองใต้เข่า นะครับอาจจะเป็นหมอนก็ได้ใบเล็กๆแล้วกดเข่าเกร็งเข่ากดลงให้หมอนมันแบนลงไปเลย นะครับค้างไว้นับ 1-5 แล้วผ่อน มันจะใช้กล้ามเนื้อที่บริเวณข้างหน้าเยอะมากเลยนะครับ ทำ10 ครั้งเป็น1เซตควรจะทำท่านี้เยอะๆเป็นร้อยๆครั้งเลยนะครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้นะครับนอนในลักษณะนี้นะครับพร้อมกับกระดกข้อเท้าขึ้นเตะขาขึ้น แล้วค่อยๆวางลงช้าๆ10 ครั้งเป็น1เซตทำประมาณ 3-5 เซตนะครับ ท่าต่อไปนะครับคือการออกกำลังกายที่บริเวณข้างสะโพกนะครับเราจะออกกำลังกายโดยการนอนตะแคงแล้วให้คนไข้งอเข่าขึ้นประมาณ 45 องศาในลักษณะนี้นะครับ แล้วให้คนไข้กางขาขึ้น ให้ใช้กล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพกนะครับอย่าบิดตัวนะครับถ้าบิดตัวมันจะใช้กล้ามเนื้อมัดอื่นจะใช้กล้ามเนื้อลำตัวแทน ทำ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับ พอรู้สึกตึงแล้วก็วางลงช้าๆทำ 3-5 รอบครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้นอนคว่ำนะครับแล้วออกกำลังกายโดยการ เตะขาไปข้างหลังในลักษณะนี้ครับ แล้ววางลงช้าๆทำ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับ ท่าต่อไปนะครับเราจะทำการยืดที่บริเวณหลังต้นขานะครับวิธีการให้ยกขาข้างที่มีอาการตึงนะครับไปข้างหน้านะครับก้มตัวลงแตะปลายเท้า ค้างไว้นับ 1-15 ทำ 3-5 รอบครับ ท่าต่อไปนะครับจะเป็นการยืดที่บริเวณหน้าขานะครับวิธีการคือให้คนไข้ใช้มือข้างหนึ่งนะครับที่ไม่ปวดค้ำที่กำแพงนะครับด้านที่ไม่ปวด อีกด้านหนึ่งดึงข้อเท้าขึ้นมาในลักษณะนี้ครับ ตัวตรงๆนะครับ ดึงมาข้างหลังให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้จะรู้สึกตึงที่บริเวณหน้าขาหรือกล้ามเนื้อควอดไดเซปนะครับทำค้างไว้นับ 1-15 3-5 รอบครับ ท่าต่อไปเป็นท่าสุดท้ายนะครับเราจะมีอุปกรณ์จะเป็นสเต็ปนะครับในลักษณะนี้อาจจะเป็นบันไดก็ได้นะครับให้คนไข้นะครับใช้ขาข้างที่มีอาการเจ็บนะฮะ ยืนบนบันไดนะครับ ขาอีกข้างหนึ่งยืดตรงๆนะครับค่อยๆเหยียดตัวขึ้นเหมือนยืนขึ้นตรงๆ ถ้าไม่ไหวให้ค้ำที่กำแพงไว้ด้วยก็ได้นะครับแต่ถ้าไหวนี่ไม่ต้องค้ำทรงตัวปกติแล้วลงช้าๆทำ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับทำเท่าที่ทำได้เลยครับ อาจจะ3หรือ5เซตไปเลยนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่าบริหารเพื่อออกกำลังกายกล้ามเนื้อบริเวณด้านหน้าขาหรือข้อไดเซปนะครับวิธีการจะเห็นได้ว่าเรามีทั้งการยืดกล้ามเนื้อและการเพิ่มความแข็งแรงที่บริเวณด้านหน้าขาแล้วก็ด้านหลังต้นขาด้วยนะดังนั้นการออกกำลังกายพวกนี้เราจะต้องทำให้มันควบคู่กันนะครับไม่ใช่ทำทางด้านหน้าอย่างเดียวเราต้องทำไปทั้งสองด้านด้วย การออกกำลังกายความแข็งแรงเนี่ยเราควรจะปรับตามความเหมาะสมแล้วแต่คนบางคนทำได้เยอะก็ควรจะทำเยอะบางคนทำไม่ไหวทำแล้วมันเจ็บเราก็จะต้องปรับให้มันเหมาะสมกับแต่ละคนส่วนถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันเจ็บมากขึ้นทำแล้วไม่ไหวจริงๆแนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อวางแผนการรักษาต่อไปนะครับ
สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ อยากจะปรึกษาทางกายภาพบำบัดสามารถ add ไลน์ได้ที่ Line แอดของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับหรือว่าสามารถ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ของเราก็ได้นะครับที่บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับสามารถติดตามคอนเทนต์ทั้งแบบวิดีโอและแบบข้อความได้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคอนเทนต์การดูแลตัวเองแบบนี้บ่อยๆนะครับส่วนท่านใดที่อยากรักษาทางกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่หมายเลข 0853699977 ครับ 0853699977 ครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ